ใช่มีมีเคสแบบนี้มีเยอะด้วย <laughs> ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน <laughs> มันพูดยากนะ ถ้ารักไม่ว่าเพศไหนก็เลือกอยู่ข้างคนรักอาจจะไม่ใช่เพศใช่ใช่พี่ชยุทธบางเคสอะมี บางเคสอะมี มี อืม นั่นแหละ มันก็แล้วแต่ มันต้อง แต่ว่า แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ สรุปที่สุดเลยคือเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน ต้องคุยกันแบบเปิดเผยและตรงไปตรงมา ห้ามโกหก ห้ามโกหก ห้ามหมกเม็ด ความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่คุยกันได้ค่ะ เป็นเรื่องที่ตกลงกันได้ ความสัมพันธ์ต้องเป็นเรื่องทุกความสัมพันธ์เลย ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม เป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้ และมันต้องคุยกันและตกลงกันอย่างตรงไปตรงมา ใช่ อย่าง อย่างคุณส-สมิตาพูดถูก บางคนต้องการความรัก บางคนต้องการความรัก บางคนต้องการแค่ความสบายใจ แต่คนส่วนใหญ่ต้องการเงิน <laughs> ถูกต้อง เนี่ยความสัมพันธ์ เอ่อ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อาจเกิดเพราะความรัก รักเลย มีความรักตรงกัน ความรักเสมอกัน อันนี้เรียกว่าเกิดเพราะความรัก ความสัมพันธ์บางอย่างเกิดเพราะความรัก ความสัมพันธ์บางอย่างเกิดเพราะความสบายใจ ความสบายใจ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วมันก็เริ่มเริ่มค่อยๆ ค่อยๆก่อตัวไป เป็นความลึกซึ้ง เป็นอะไรก็ว่าไป แต่ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เกิดเพราะเงิน เงิน มันมีคนแบบนี้จริงๆ คนที่แบบไม่ได้สนใจหรอก กูจะรักหรือไม่รักมึง กูไม่สนใจหรอก กูไม่ได้ ไม่ได้สนใจเรื่องความสบายใจ ไม่ได้สนใจเรื่องความ เรื่องความรักไม่รักหรอก สนใจแค่ว่าเงิน สุขสบาย อยู่ด้วยแล้วสุขสบาย กูอยู่กับมึงแล้วกูสุขสบาย พอจบ เนี่ย ความสัมพันธ์มันมีหลายแบบ อืม ก็ดูเอาให้ดีแล้วกันนะคะว่า เออ มีเงินรักเรา พอเงินหมดบอกว่าเป็นพี่สาวเป็นเพื่อน อ้าวตายหาแล้ว <laughs> เกิดเพราะเงินก็จบเพราะ อ่ะ เอาไม่เคยได้ยินเหรอคะ เออ อะไรนะ อะไรนะ อะไรวะ อะไรวะ รักด้วยเงินหมดเงินเขาก็ไป รักด้วยใจหมดใจเขาก็ไปเหมือนกันค่ะ <laughs> เขาไม่เคยได้ยินเหรอ ไม่เคยได้ยินเหรอ เออ ไม่เคยได้ยินเหรอ ไม่เคยได้ยินเหรอ ฉะนั้นต้องมีต้องมีวิธีคิดแบบที่ดิฉันใช้อ่ะ save ตัวเราที่สุดเลยก็คือใครจะอยู่จะไปเราต้องอยู่ได้ เข้าใจไหม ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะ ต้องแบบ ต้องคิดแบบความคิดแบบที่ดิฉันเอามาใช้ก็คือ ไม่ว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่กับเรา เราต้องอยู่ได้ เราต้องอยู่ได้ ต่อให้อยู่ตัวคนเดียวเราก็ต้องอยู่ได้ เราต้องทำให้ตัวเราอยู่ได้ ไม่ว่าใครจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่ก็ตาม ไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน มีคนรักหรือไม่มีคนรัก แต่เราต้องอยู่ได้ ไม่ว่าวันนี้เราจะมีใครหรือไม่มีเราต้องอยู่ได้ แล้วเราจะอยู่ได้ด้วยอะไรอ่ะ เราก็จะอยู่ได้ด้วยความมั่นคงที่เราสร้างให้ตัวเอง เราจะอยู่ได้เพราะว่าเรามีความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง มีการงานทำ มีการงานทำ มีเงินเก็บ มีบ้านช่องอยู่ เออ ที่เขาบอกไง ขาด ขาดเขาเราก็อยู่ได้ มันต้องเป็นแบบนี้ อย่างน้องเมื่อกี้ไง อย่างน้องเมื่อกี้ไง ที่ถามนั่นน่ะ ถ้าคุณทำตัวเองให้คุณแบบ อยู่ได้อะ คุณจะไม่แคร์ผู้ชายหรอก คุณจะไม่แคร์เขาหรอก ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิง feel ที่แบบผู้ชายแบบตอนที่มันแบบดีกับเรา มันให้นู่นให้นี่ให้นั่นให้นู่นให้นี่ให้นั่นเราอย่างเงี้ย แล้วเราก็เสพติดจากความที่แบบผู้ชายให้เราจนชิน เนี่ย แล้วพอวันหนึ่งมันไม่อยู่เราลำบาก เราก็จะลำบาก เพราะเราเคยเป็นฝ่ายรับไง โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวังนะคะ ฉะนั้นผู้หญิงเราต้องสตรอง จะมีผู้ชายหรือไม่มีเราก็เลี้ยงตัวเองได้ค่ะ เก๋ๆไป ดิฉันที่ดิฉันรู้จักหลายดาราหลายคนเป็นแบบนี้หมดนะ ดาราผู้หญิงที่สตรองสตรองอ่ะ ที่ดิฉันรู้จัก ทำงานเก่งทั้งนั้น ทำงานเก่ง นะ แล้วก็เขาไม่ได้สนใจนะ ว่าเขาจะ จะแฟนเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เขาสตรองเพราะเขาอยู่ได้ เขาทำงานเก่ง เขามีเงินเก็บ เขามีเงินเก็บ ฉะนั้นเขาไม่วอรี่ว่าผู้ชายจะทิ้งเขาหรือไม่ทิ้ง มันไม่ใช่ยุคที่แบบเวลาโดนผู้ชายทิ้งแล้วต้องมาร้องไห้ออกสื่ออย่างเงี้ยไม่มี มึงจะอยู่ก็อยู่ มึงไม่อยู่มึงก็ไปจบ กูก็อยู่ได้ กูก็มีงานของกู กูก็มีเงินเก็บของกู สบายสบายอยู่ได้ค่ะ ชีวิตกูไปต่อได้สบายสบาย อืม ไม่ใช่แบบผู้ชายทิ้งแล้วเสียศูนย์น่ะ อย่าทำให้ตัวเองเสียศูนย์ ง่ายๆเลยก็คือแบบว่า อย่าทำให้ตัวเองเสียศูนย์ ไม่ใช่ผู้ชายทิ้งแล้วบางคนเสียศูนย์ไปเลย บ้าไม่ได้ บ้าไม่ได้ค่ะ เหมือนที่ดิฉันพูดไง เหมือนที่ดิฉันพูดไงว่า การที่ การที่เรามีใครสักคนหนึ่งที่รักเรา นั่นคือเรามีกำไร นั่นคือชีวิตเรามีกำไรแล้วนะ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ การที่มีใครสักคนมารักเรา มันโคตรคือกำไรของชีวิตเลย ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วคุณได้สามีที่ดีสักคนหนึ่งที่เขารักคุณ จริงใจกับคุณ ไม่นอกใจคุณ ดูแลคุณดีมาก ดูแลลูกดี ดูแลครอบครัวดี ชีวิตคุณโคตรได้กำไรเลย คุณโคตรได้กำไรเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่มี คุณก็อย่าไปคิดว่าชีวิตคุณขาดทุน คุณต้องไม่คิดว่าขาดทุน การได้คน การได้คนรักที่ดีๆสักคนหนึ่งเป็นกำไร แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ขาดทุน คุณต้องมองว่ามันไม่ชีวิตคุณไม่ได้ขาดทุน เพราะตัวคุณต้องมีต้นทุนให้ตัวเองอยู่แล้ว เข้าใจไหม ถ้าตัวคุณมีต้นทุนให้ตัวเองอยู่แล้วอ่ะ คุณจะไม่ขาดทุนจากอะไรหรอก คุณไม่มีทางขาดทุน ยกเว้นแต่ว่าตัวคุณไม่มีอะไรเลยอ่ะ ให้คนอื่นเขามาเติมให้จน ยกเว้นแต่ว่าคุณให้คนอื่นเขามาเติมให้ตลอดจน จนเป็นนิสัยอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ พอวันหนึ่งคนที่เขาเคยมาเติมให้ไม่อยู่อ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณขาดทุน เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมคะทุกคน เออ นะ ขับไฟเดย์ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ทุกคนเตรียมไปนอนได้ <laughs> เมาส์ยาวเลย ไม่ใช่ เมื่อกี้อาจจะลง เมื่อกี้บอกว่าจะลงตอนตีสอง แต่ว่าพอพูดเรื่องนี้ไงน้องคนนั้นถาม ดิฉันก็แบบ ดิฉันเป็นคนชอบอธิบาย ดิฉันชอบอธิบายขยายฟาขยายความ พี่เคยนอนไหมคะ เห็นไลฟ์ตลอด มึงคิดว่ากูเป็นหุ่นยนต์นะ มึงคิดว่ากูเป็นหุ่นยนต์เหรอ กูตื่นบ่ายโมงโน่น อ่ะ ตีสอง สมมติอ่ะ สมมตินอนตีสามนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าชั่วโมงนะ นอนเก้าชั่วโมงนะ นอนเก้าชั่วโมง คิดว่าไม่นอนเหรอ คุณเคยเห็นดิฉันแบบ ดิฉันแบบมานั่งไลฟ์ตอน ตอนแปดโมงเช้าไหมอ่ะ มีไหม ถ้าไม่ได้ทำงานนะ ฟีลแบบตื่นเช้ามาแปดโมงมานั่งไลฟ์ เห็นไหมอ่ะ เคยเห็นดิฉันไลฟ์ตอนแปดโมงเช้าไหม ยกเว้นตอนแต่งหน้านะ ยกเว้นตอนแต่งหน้าทำงานนะ ไม่มี ไลฟ์อีกทีบ่ายสอง ดิฉันไลฟ์อีกทีบ่ายสองหรือไม่ก็บ่ายโมงไอ้ถ้าอย่างเร็วหน่อยบ่ายโมง ขนาดไลฟ์เที่ยงคนยังบอกว่าตื่นเร็วเลย ทุกคนจริง อ่ะถ้าวันไหนดิฉันแบบรู้สึกว่ามันนอนอิ่ม มันนอนอิ่มมันนอนลึกมันนอนอิ่มนะตื่นมาอย่างเงี้ยสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงลุกไปล้างหน้าแปรงฟันเดินไปในครัวแม่จะถามแล้วนะว่าทำไมวันนี้ตื่นเร็ว ถ้าดิฉันตื่นสิบเอ็ดโมงนะ ถ้าดิฉันตื่นสิบเอ็ดโมงนะ แม่จะถามว่าทำไมวันนี้ตื่นเร็ว แม่จะถามว่า ฮะทำไมวันนี้ฮะทำไมวันนี้ตื่นเร็วตื่นเร็วเหรอสิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงตื่นเร็วเพราะแม่รู้ว่าปกติจะตื่นเที่ยงกินข้าวเที่ยง ถามว่าทำไมตื่นเที่ยงประหยัดไง ฮะ ประหยัดไง ประหยัดประหยัดข้าวเช้าไง มีอิสรภาพ คุณน่ะใช้ชีวิตตามเวลา คุณพวกคุณน่ะใช้ชีวิตตามเวลาคุณต้องทำตามเวลา แต่ดิฉันไม่ค่ะดิฉันใช้ชีวิตตามตัวเอง <laughs> แล้วแต่ดิ แล้วแต่ก็ทำงานไม่ได้ไม่ทำงานนะ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะ ตื่นมาเดี๋ยวก็ไลฟ์ขายของแล้วตอนบ่ายโมง ชอบชีวิตที่เป็นแบบนี้มีอิสระในตัวเอง พี่แพรหลับได้ยาวทีเดียวไหมไม่ค่อยหลับหลับตื่นตื่นไม่มีค่ะหลับยาวเลย หลับยาวเลยค่ะ ถ้าตื่นอีกทีก็คือตอนปวดฉี่ ฝันดีนะคะทำงานต่อแล้วนะคะสู้ๆนะคะเนี่ยกระเทยทำงานดึกกันหมด <laughs> ได้ฟังคุณแพรรี่วันนี้ได้ข้อคิดเรื่องผู้ชายเยอะเนี่ยฉะนั้นเวลาดิฉันไม่สมหวังเรื่องความรักอ่ะพวกคุณก็ไม่ต้องมาด่าดิฉันหรอก ดิฉันลงสนามเพื่อจะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้พวกคุณฟังนี่แหละ จะได้ไม่ต้องสมน้ำหน้าฉัน ไม่ต้องสมน้ำหน้าฉันตอนฉันแบบไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรักไม่ต้องสมน้ำหน้าเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ฟัง เป็นประสบการณ์เนี่ยอุตส่าห์เอาตัวเองลงไปเล่นนะ อุตส่าห์เอาตัวเองลงไปเล่นเพื่อจะได้เอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟัง มีประสบการณ์เยอะก็แชร์ได้เยอะ <laughs> มีประสบการณ์เยอะมีประสบการณ์เยอะก็เอามาแชร์ให้ฟังได้เยอะไงมีประสบการณ์น้อยลงสนามน้อยก็ประสบการณ์น้อยเรื่องที่จะเอามาแชร์ให้ฟังมันก็มีน้อย ฉะนั้นคุณก็เลือกเอาสิอยากให้ดิฉันมีประสบการณ์เยอะหรือเปล่าล่ะ เออ สั่งกาแฟแล้วนะคะพรุ่งนี้จะได้ชิมแล้วขอบพระคุณค่ะคุณจิ๊บจิ๊บ โอเคไหม โอเคไหม อืม ส่งอันนี้มาให้เต็มก่อนเลยเดี๋ยวจะไปนอนแล้วส่งส่งไอติมโคนมาหน่อยค่ะมันจะเต็มแล้วทุกคน ส่งไอติมโคนมาค่ะมันจะเต็มแล้ว ส่งไอติมโคนมาให้หนูหน่อยค่ะมันจะเต็มแล้ว ขอไอติมโคนหน่อยค่ะเดี๋ยวจะไปแล้วไปจริงละครั้งนี้ไปจริงละลงไลฟ์จริงละ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่บ่ายๆนะคะ พรุ่งนี้เจอกันบ่ายๆ ไม่รู้พรุ่งนี้แม่ทำอะไรให้กินข้าวไม่รู้ เจอกันบ่ายๆนะคะ ทุกวันนี้แม่อะไรนะตื่นมาแล้วได้นั่งกินข้าวกับแม่ก็พอแล้ว อยู่บ้านนะชีวิตมีความสุขตื่นมาได้นั่งกินข้าวกับแม่ ทุกวันเลยได้นั่งกินข้าวกับแม่ทุกวันเลยถ้าอยู่บ้านนะ ถ้าแม่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะนะ ได้นั่งกินข้าวกับแม่ทุกวัน มันคือความสุข ใช่ คือความสุขค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนมันจะเต็มแล้วส่งอีกหน่อยเร็ว ทุกคนมันจะเต็มแล้วส่งอีกหน่อยส่งอีกหน่อยมันจะเต็มแล้ว ทุกคนมันจะเต็มแล้วค่ะส่งอีกนิดนึง ส่งไอติมโคนให้หนูอีกนิดนึงค่ะมันจะเต็มแล้วค่ะจะไปแล้วนะ หนึ่งพันสี่ร้อยคนจะไปแล้วนะจ๊ะ พี่จอยส่งมาเร็วพี่ปุ้ยส่งมาเร็ว มันจะเต็มแล้วมันจะเต็มแล้วอย่าให้มันค้างๆคาๆพักผ่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็นอนนอนเล่นสักแป๊บหนึ่งยี่สิบนาทีก็หลับแล้วแหละ น่าจะได้หลับตีสามพอดี ทุกคนใครใจดีส่งไอติมโคนให้หน่อย พี่รักเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วนะพี่รักเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วนะ โอเค พี่รักพอแล้วค่ะทุกคนไปแล้วนะทุกคนไปแล้วค่ะฝันดีค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทำยังไงให้หลับง่ายง่วงก็นอนเลยง่วงก็นอนค่ะไม่ง่วงอย่าไปฝืนมัน <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะฝันดีทุกคนนะคะ